สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระรันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็น อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วครับ อี พี ที่ สิบห้า เราพูดถึงมัคสี่ครับ แล้วก็มีการเอาไปเปรียบกับว่าพื้นนุ่มพื้นแข็งอะไรดีกว่ากันไปเปรียบกับมัคซูเปอร์โซนิกและรุ่นอื่นๆนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาจำนวนหนึ่งครับ แต่ก็มีหลายๆคอมเมนต์ที่ผมค่อนข้างสนใจ เช่นอ่ะพูดถึงรุ่นอื่น เช่น Altra Newton นะครับ เพราะว่ามันทำให้คิดถึงช่วงที่ Ari Running ได้ขาย สอง แบรนด์นี้นะครับ อย่างผมเนี่ยเคยใส่ทั้ง Altra ก็ดีใส่ Newton Distance เจ็ด ที่มันมีป๊อปอยู่ตรงช่วง forefoot นะครับ พอมีคนพูดถึงก็คิดถึงแบรนด์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็อาจจะได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนใน อี พี นี้ครับ อี พี ที่ สิบหก เราจะมาพูดถึงแชมเปี้ยน Boston Marathon สองพันยี่สิบสอง คนล่าสุดนะครับ คือ Evans Chebet นั่นเองนะครับ ใครที่ดูแล้วเป็นยังไงก็มาฟังมารวมกันตรงนี้ได้เลยครับ กับหัวข้อที่ว่า Evans Chebet จากพระรองสู่พระเอก Boston Marathon สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับเหมือนเดิมเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางครับ Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับ มีทั้งเว็บไซต์ก็ดี Application ก็ด้วยนะครับ ก็ฝากทุกๆช่องทางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทีนะครับ มาเริ่มมาที่ประวัติของ Evans Chebet นะครับ เขาเกิดที่เคนยาวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นนักวิ่งระยะไกลนะครับ เริ่มแข่งขันรายการระดับนานาชาติเนี่ยตั้งแต่อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ เป็นพระรองมาโดยตลอดครับ ได้ที่ สอง สาม สี่ มาโดยตลอดนะครับ เริ่มที่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เขาลงแข่งขันรายการที่อิตาลีครับ ชื่อว่า Gargano เท็น ไมล์ ครับ เขาวิ่ง สิบ ไมล์ไป ห้าสิบ นาที ห้าสิบสาม วินาทีครับ ก็ยังเป็นแค่ที่สองนะครับ พอถัดมาอีก สาม ปีครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับ เขาลงแข่งรายการปาร์คมาราธอนที่เช็กนะครับ วิ่งระยะมาราธอน สอง ชั่วโมง แปด นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ เวลาว่าดีแล้วนะครับ แต่ยังเป็นที่สองครับ แพ้พาทริกเทอร์เลอร์นะครับ เพื่อนร่วมชาติชาวเคนยาไปถึง สิบ วินาทีครับภายในปีเดียวกันครับ สองพันสิบสี่ เขาลงแข่งที่เกาหลีครับ รายการจุงอางโซมาราธอนครับ วิ่งไป สอง ชั่วโมง แปด นาที สิบเจ็ด วินาที ก็ยังเป็นที่สองอยู่ดีครับ ถัดมาอีกปีครับ สองพันสิบห้า เขากลับมาที่ปรากมาราธอนอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อมาล้างตากับสิ่งที่เขาเคยเกือบจะได้ที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องอกหักเหมือนเดิมครับ เมื่อเขาวิ่งไป สอง ชั่วโมง แปด นาที ห้าสิบ วินาทีครับ แพ้เฟเล็กคานดี้ครับ ก็ยังเป็นเพื่อนร่วมชาติเคนยาไปราวๆ ยี่สิบ วินาทีเลยทีเดียวครับ ปีต่อมาปี สองพันสิบหก ครับ เขาไปแข่งที่เกาหลีครับ รายการ Seoul International Marathon ครับ วิ่งไป สอง ชั่วโมง ห้า นาที สามสิบสาม วินาที ยังคงเป็นที่สองอยู่ดีครับ และแพ้ใครครับ แพ้เพื่อนร่วมชาติเหมือนเดิมครับ วิลสันโลยาเน่ครับ ห่างไปถึง ยี่สิบ วินาทีครับ แต่การแพ้วิลสันครั้งนี้ไม่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าสถิติของวิลสันโรยาเน่ครับ ยังคงเป็นสถิติของสนามโซลอินเตอร์เนชั่นแนลมาราธอนจนถึงทุกวันนี้ครับภายในปีเดียวกันครับ ปี สองพันสิบหก เขาลงแข่งขันรายการเมเจอร์มาราธอนระดับโลกอย่างเบอร์ลินมาราธอนเป็นครั้งแรกนะครับ และขึ้นโพเดียมทันทีด้วยการคว้าอันดับ สาม ด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที สามสิบเอ็ด วินาทีครับ ซึ่งณตอนนั้นเป็น พี บี ระยะมาราธอนของเขานะครับ โดยแชมป์ปีนั้นของเบอร์ลินมาราธอนเนี่ยเขาคือหนึ่งเทพแห่งวงการวิ่งอย่างเคนเนซ่าเบเคเล่นั่นเองครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เขาลงแข่งขันอีกหนึ่งเมเจอร์อย่างโตเกียวมาราธอน แต่ก็ยังดีไม่พอที่จะคว้า สาม อันดับแรกครับ เขาจบด้วยอันดับ สี่ ด้วยเวลา สอง ชั่วโมง หก นาที สี่สิบสอง วินาทีครับ ส่วนแชมป์ปีนั้นคือวิลสันคิปแซงครับ หนึ่งในคนที่เคยขึ้นไปครอง World Record ในระยะมาราธอนที่เบอร์ลินมาราธอนนั่นเองครับ และในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาลงแข่งอีก สอง รายการครับ แต่ก็เป็นที่ สอง ทั้ง สอง รายการครับ เขาลงแข่งที่ทิลเบิร์ก เทนไมล์ที่ฮอลแลนด์นะครับวิ่งไป สี่สิบห้า นาที ห้า วินาทีครับ และเขาลงแข่งขันที่สเปนครับ วาเลนเซียมาราธอน วิ่งไป สอง ชั่วโมง ห้า นาที สามสิบ วินาทีครับ สมชื่อพระรองอย่างแท้จริงครับ ข้ามมาปี สองพันสิบแปด ครับ เขาแข่งเมเจอร์ที่ สาม อย่างบอสตันมาราธอนครับ แต่ก็อย่างที่เรารู้ครับ เจอกับพิษอากาศที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สิบ สิบ ปีของบอสตันมาราธอนครับ เขาเลยตัดสินใจทำการ ดี เอ็น เอฟ ครับ คือวิ่งไม่จบครับ ตัดสินใจออกจากการแข่งขันไปก่อนนั่นเองครับข้ามมาปี สองพันสิบเก้า ครับ รายการแรกที่เขาลงแข่งคือ มิลานโนซิตี้มาราธอนที่อิตาลีนะครับ ก็ลงแข่งในระยะมาราธอนครับ วิ่งไปได้ สอง ชั่วโมง เจ็ด นาที ยี่สิบสอง วินาทีครับ เหมือนเดิมครับ ยังไม่เพียงพอที่จะเป็นที่หนึ่งครับ และสุดท้ายครับ ความพยายามของเขามาเกิดขึ้นในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับ เขาคว้าแชมป์แรกอย่างเป็นทางการในรายการบัวโนสไอเรสมาราธอน สองพันสิบเก้า ครับ ที่อาร์เจนตินา ด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาทีเป๊ะๆครับนับเป็น New พี บี ในระยะมาราธอนของเขาครับ และณตอนนั้นพีคสุดๆครับ เหมือนอะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วครับ ปี สองพันยี่สิบ เขาคว้าแชมป์อีก สอง รายการครับ รายการแรกเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ เลคบีวะมาราธอน วิ่งไป สอง ชั่วโมง เจ็ด นาที ยี่สิบเก้า วินาทีครับ ในปีเดียวกันครับ เขายังสามารถทำ New พี บี ได้สำเร็จ และเป็นการทำลายสถิติเดิมไปถึง สอง นาทีด้วยกันนะครับ ในรายการ บาเลนเซียมาราธอนครับและนับเป็นการเฉือน ลอเรนซ์ เชโรโน อีกหนึ่ง elite ไปเพียง สี่ วินาทีด้วยเวลา สอง ชั่วโมง สาม นาทีเป๊ะๆครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยวนมาพูดถึง ลอเรนซ์ เชโรโน นะครับ ซึ่งเขาอ่ะเป็นหนึ่งในตัวเต็งบอสตันมาราธอน สองพันยี่สิบสอง เช่นกันครับ ส่วนปีที่แล้วครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาลงแข่งขันอีกหนึ่งเมเจอร์นะครับ คือลอนดอนมาราธอนครับ แต่ก็ทำได้เพียงที่ สี่ ครับ ด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ห้า นาที สี่สิบสาม วินาทีครับ ส่วนแชมป์ของลอนดอนปีนั้นคือซีเซ่เลมมาครับ จากเอธิโอเปียนะครับ และในปีนี้ครับ สองพันยี่สิบสอง รายการวิ่งที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ บอสตันมาราธอนครั้งที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบหก ครับ เป็นเหมือนการกลับมาล้างตาตัวเองตอนที่เขา ดี เอ็น เอฟ ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวเต็งๆปีนี้ก็มี Evans Chebet นะครับ ตัวเขาเอง ซี เจ Albertson ครับ เบนสัน คิปรูโต แชมป์บอสตันมาราธอนเมื่อปีที่แล้วนะครับ จอฟฟี่ คามาโรครับ แชมป์นิวยอร์กมาราธอนทั้งปี สองพันสิบเจ็ด และปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยูกิคาวาอุชิครับ แชมเปี้ยนของบอสตันมาราธอนปี สองพันสิบแปด ปีที่อากาศเลวร้ายที่สุดครับ และลอเรนซ์เชโรโนครับ แชมป์บอสตันและชิคาโกมาราธอนปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปีเดียวกันเขาทำได้ถึง สอง เมเจอร์มาราธอนนะครับ แล้ววันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาครับ เป็นวันที่บอสตันมาราธอนลงแข่งใช่ไหมครับ Ari Running ครับ ก็มีเปิดกิจกรรมเล็กๆครับ ให้ทายผลการแข่งขันบอสตันมาราธอนนะครับ ผมก็เลยจัดลอเรนซ์เชโรโนครับ เพราะผมยังจำ moment ที่เขาได้แชมป์ทั้งสองรายการนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ทั้งบอสตันทั้งชิคาโก เขากดในตัส สองถึงสามร้อย เมตรสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยครับ ชนะคู่แข่งรายการละ หนึ่ง วินาทีครับ เป็นเหมือนท่าไม้ตายก๊อกสุดท้ายครับ คล้ายๆกับเซอร์โมฟาราครับ ผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่าลอเรนซ์เชโรโนน่าจะเฉือนตัวเต็งหลายๆคนในการคว้าแชมป์บอสตันมาราธอนปี สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ การแข่งขันปีนี้ครับบอสตันมาราธอนเริ่มด้วยเวลา เก้าโมงสามสิบเจ็ด นาทีที่อเมริกานะครับ หรือว่าราวๆ สองทุ่มสามสิบเจ็ด นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ นักวิ่งถูกปล่อยตัวจาก East Main Street นะครับ และเริ่มกิโลแรกด้วยทางลาดชันนะครับ จากนั้นตลอดเส้นทางเนี่ยจะมีเนินและทางลาดผสมกันตลอดนะครับ ทำให้เป็นสนามที่นักวิ่งหลายๆคนที่เคยไปวิ่งครับ บอกว่าหินที่สุดครับ ผ่านไปครึ่งทางครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ ระหว่างทางไปวอชิงตันสตรีทนะครับ กลุ่มนำยังคงเกาะกัน สิบ คนด้วยเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สาม นาที ยี่สิบสี่ วินาทีนะครับ ผ่านไป ยี่สิบห้า โลครับ ยังคงเกาะกันต่อเนื่องด้วย pace สามถ้วนๆนะครับ แต่ชื่อผู้นำณตอนนั้นนะคือ ซี เจ Albertson ครับ จากอเมริกา เวลาตอนนั้นก็ราวๆ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที ยี่สิบสี่ วินาทีครับ ผ่านไปอีก ห้า กิโลครับ ที่กิโลเมตรที่ สามสิบ ครับ เกมยังคงตึงครับ แต่ผู้นำครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเอลคาน่าเคเบตครับ นักวิ่งอีกคนจากอเมริกาครับ เวลาตอนนั้นก็ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ห้าสิบเก้า วินาทีครับ ผ่านไป สามสิบห้า กิโลเมตรครับ เกมเปิดทันทีครับ เมื่อเอเวนเชเบตจัดการกระชากนักวิ่งครับ และณตอนนั้นน่ะมีแค่กาเบรียลเกครับ ที่พยายามจะไล่ล่าเขานะครับ โดยมีลอเรนซ์เชโรโนตัวเต็งของผมครับ กวดตามอยู่ห่างๆครับ เข้าสู่กิโลเมตรที่ สี่สิบ ครับ เอเวนเชเบตยังคงแข็งแกร่งครับ หนีกาเบรียลเกแบบขาดกระจุยแล้วครับณตอนนั้น และช่วงกิโลสุดท้ายครับ แม้ว่าจะมีทั้งลอเรนซ์เชโรโน มีทั้งเบนสันคิปรูโตครับ สองเพื่อนร่วมชาตินะครับ พยายามไล่มาแต่ก็ตามไม่ทันจริงๆครับ เอเวนเชเบตจึงคว้าแชมป์บอสตันมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ไปด้วยเวลา สอง ชั่วโมง หก นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีครับ ทิ้งลอเรนซ์เชโรโนที่เข้าที่ สอง ถึง สามสิบ วินาทีด้วยกัน และกลายเป็นว่า สาม อันดับแรกเนี่ยเป็นเคนยากวาดเรียบครับ ข้ามไปดูที่ฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็เป็นเปเลสเชฟเชเชียจากเคนยาเช่นกันครับ คว้าแชมป์ไปด้วยเวลา สอง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที หนึ่ง วินาทีครับ และจากผลที่ออกมาครับ มันกลายเป็นบอสตันมาราธอนปีที่ Adidas เนี่ยเดินเอิดได้เต็มงานเลยครับ เพราะว่าทั้ง Evans Chebet แล้วก็เปเลสเชฟเชเชียใส่ Adidas Adizero Adios Pro ทู ทั้งคู่ครับ งั้นผมก็ขอขายของเลยละกันครับ ใครที่อยากปี๊ดป๊าดเหมือนแชมป์ปีนี้ครับ ทั้ง Evans Chebet แล้วก็เปเลสเชฟเชเชียนะครับ ก็มาจัด Adios Pro ทู กันได้ที่ Ari Running ครับ ชั้น สาม Central World หรือว่า arirunningstore.com ก็ยังมีครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าสินค้าเริ่มเหลือน้อยลงไปทุกทีทุกทีแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติแล้วก็เรื่องราวของ Evans Chebet นะครับแชมเปี้ยนคนล่าสุดของบอสตันมาราธอนปีนี้ครับ ผมว่าเขาเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ครับ กว่าจะมาได้แชมป์แรกอย่างเป็นทางการจริงก็ปาเข้าไป สามสิบเอ็ด แล้วครับ และผมว่าหลังจากนี้เชเบตจะแบบเดินหน้าคว้าแชมป์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วนะตอนนั้นดูบอสตันแล้วเป็นยังไงครับ ชื่นชอบใครเชียร์ใครอยู่หรือว่าคุณเป็นคนที่ได้รางวัลบอสตันเทนไปหรือเปล่านะครับ เหมือนเดิมครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องครับ ก่อนจะลากันไปฝากทุกๆช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook Ari Running Instagram YouTube TikTok Ari underscore running นะครับ เว็บไซต์ arirunningstore.com Application Ari Club ครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ หรือว่าถ้าทุกคนอยากฟังเรื่องราวอะไรประวัติของใครพิมพ์มาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ